อ้าวงงใช่ไหมครับว่าผมคือใคร ผมไมเคิลนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าบิ๊กบึ้มของเราเลยนะครับเครื่องตัดหญ้ารุ่น FS 250 นะครับเป็นเครื่อง รุ่นท็อปที่สุดนะครับพรีเมียมสุดของ Stihl ที่เรามีณตอนนี้นะครับอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าในกล่องเขาจะให้อุปกรณ์อะไรน่าสนใจขนาดไหนบ้างเดี๋ยวตามไปดูพร้อมกันครับ ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อแกะออกมาเราก็จะได้อุปกรณ์ที่เห็นประมาณนี้นะครับเริ่มจากตัวเครื่องยนต์นะครับหรือ power head นะครับก็จะประกอบมากับตัวกระบอกเพลานะครับเพลาขับเรียบร้อยแล้วนะครับตัวประกบแฮนด์ ครับก็มีประกอบมาให้แล้วหัวเกียร์ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ อย่างแรกที่เขาให้มานะครับก็จะเป็นคู่มือการประกอบนะครับในนี้ก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับการบำรุงดูแลรักษาต่างๆนะครับรวมถึงตัวสเปคของสินค้าด้วย ครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวแฮนด์จับ นะครับแล้วก็มีชุดสายสะพายนะครับซึ่งสายสะพายที่เขาให้มานะครับเป็นสายสะพายแบบสะพายไหลคู่ นะครับก็จะมีในส่วนของตัวแฮนด์ที่เป็นคันเร่งนะครับมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับแล้วก็ มีถุงเครื่องมือนะครับ มีประแจบล็อกหัวเทียนให้นะครับมีถ้วยประกบใบมีดให้นะครับแล้วก็มีไขควงเล็กๆน้อยๆนะครับมีตัวล็อกใบมีดนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเขาจะมีตัวแว่นตา safety แถมมาให้ด้วยนะครับเอาไว้สวมใส่ป้องกันขณะเวลาใช้งานนะครับต่อมาใบมีดที่เขาให้มาก็จะเป็นใบมีดที่มีขนาด 230 มิลลิเมตร นะครับสามารถใช้ตัดหญ้าได้ครอบคลุมนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวกาดกันกระเด็นนะครับซึ่งกาดตัวนี้ก็สามารถใส่ใบมีดได้หลากหลายรูปแบบนะครับ รวมถึงสามารถใส่ใบมีดที่มีความยาวได้ขนาดมากสุดถึง 420 มิลลิเมตรเลยทีเดียว ครับ ก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเมื่อเราประกอบมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับเปิดไปดูกันเลย ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับเจ้า FS 250 นะครับเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่นท็อปสุดพรีเมียมสุดที่เรามีจำหน่ายณตอนนี้นะครับดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ขนาด2จังหวะ นะครับมีขนาดอยู่ที่ 40.2 cc นะครับกำลังอยู่ที่ 2.2 แรงม้า นะครับรอบสูงสุดได้อยู่ที่ 11,000 รอบต่อนาที นะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวในส่วนของตัวแฮนด์จับนะครับแฮนด์จับเป็นแบบ รูปทรงเหมือน bike handle นะครับรูปทรงคล้ายๆตัว S นะครับก็มีด้ามจับแบบยางนะครับแบบนุ่มมือนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของคันเร่งนะครับก็จะมี safety feature นะครับในการ รักษาความปลอดภัยในการใช้นะครับมีสวิตช์เปิดเครื่องดับเครื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นจุด สำหรับล็อกสายสะพายนะครับ ในเวลาที่เราใช้งานนะครับสายสะพายที่เขาให้มานะครับจะเป็นสายสะพายแบบคู่สะพายอะไร ทั้งสองข้างนะครับเพื่อช่วย ในการแบกรับน้ำหนัก ครับทำให้ ชะลอความเมื่อยล้าในการใช้งานได้ครับ ในส่วนปลายนะครับก็จะเป็น ตัวกาดนะครับเครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับใบมีดขนาด 230 มิลลิเมตรนะครับมีความยาวที่ 230 มิลลิเมตรนะครับในตัวกาดนะครับก็จะสามารถใส่ใบมีดตัดหญ้าได้หลายรูปแบบนะครับโดยเขาจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่ที่ตัวด้านบนของกาด ครับและรุ่นนี้ที่พิเศษกว่านั้นนะครับก็คือ ตรงกาดนะครับก็จะมาพร้อมกับใบมีดนะครับเอาไว้สำหรับ ตัดสายไนล่อนนะครับเมื่อเวลาเรา ใส่เปลี่ยนจากใบมีดใส่เป็นกระปุกเอ็นตัดหญ้าแทนนะครับก็จะมีใบมีดไว้สำหรับ ตัดตัวเส้นเอ็นได้นะครับในเส้นเอ็นที่เป็นความยาวส่วนเกิน นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สายเอ็นเนี่ยมันไป ฟาดเข้ากับตัวกาดกันกระเด็น นะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องตัดหญ้า Stihl รุ่น FS 250 นะครับเครื่องที่เป็นรุ่นท็อปสุดพรีเมียมสุดที่เรามีณตอนนี้นะครับเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราจะมา unbox เครื่องอะไรกันนะครับโปรดติดตาม คลิปต่อๆไปด้วยนะครับแต่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ